ก็หลายอาทิตย์ครับก็คือมานมัสการแบบมาแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยพอในช่วงเวลานั้นเขาประกาศในการเล่นกีตาร์แบบสอนมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเฮ้ยสอนฟรีด้วยแล้วก็เลยตัดสินใจก็คือลองเรียนกีตาร์ดู
อุ้ยไม่เคยเห็นหน้าเลย ชื่ออะไรหรอ น้ำค้างอายุเท่าไหร่หรออุ้ย18เพื่อนกันเลย เราไปเข้าห้องเยาวชนกันดีกว่า อันนี้เพื่อนห้องเยาวชนของ
แต่ว่าความรู้สึกแรกที่ ได้เข้ามาที่ JAISAMARN ก็รู้สึกว่ามันแปลกดีเราเป็นคนที่แปลกหน้า เราไม่รู้จักใครเลย แต่ว่าทุกคน ทำดูว่าเหมือนรู้จักเรามาทักทายดูแล
ป๊าป๊ามาม่าบทจะเริ่มแล้ว
ด้วยความที่โตมา กับที่โบสถ์ตั้งแต่อายุยังแบบ7-8 ขวบที่นี่คือเรา ผูกพัน
สวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะ น้ำค้าง ทำไข่เจียวให้ย่าหน่อยสิลูก มีไข่กี่ฟองแล้วน่ะ10 ฟองค่ะ10 ฟองเหรอลูก
เรายังรู้สึกว่ายังขาด เราอยากมีพ่ออยากมีแม่เหมือนกับคนอื่น ซึ่งในขณะนั้นเราก็อธิษฐานเฉยๆว่าเราขอความรักในส่วนที่เราไม่เคยได้หรือว่าเราก็เข้าคริสตจักรเด็ก ก็เป็นช่วงที่เขากำลังนมัสการกันอะไรปกติเราก็แค่ไปยืนเฉยๆฟังว่าเขาทำอะไรกัน ก็คุณครูในคริสตจักรเด็กเขาก็ให้เด็กๆทุกคนอธิษฐานขอพรกับพระเจ้าว่าเราอยากได้อะไร ขณะนั้นเราก็อธิษฐานเฉยๆว่าเราขอความรักในส่วนที่เรายังขาด เราก็ไม่ได้มั่นใจ100%ว่าเราจะได้ แต่ก็อธิษฐานไปก่อน ในขณะที่เราอธิษฐานเนี่ย เราก็อธิษฐานไปร้องไห้ไปเนาะว่าความรู้สึกว่าแม่ปะตอนนั้นเราเหมือนโดน กอด จากใครสักคนหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนเราไม่เห็นอะอบอุ่นเหมือนว่าเราไม่เคยได้รับสิ่งนี้จากคนในครอบครัวเลย
ได้มารับใช้พระเจ้าที่ยุวชนได้มีการเล่นนมัสการพระเจ้าได้มีเล่นกีตาร์ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือตัวตนของเราหรือเรามี passion ที่เราจะเล่นถวายเกียรติแด่พระเจ้า ก็เลยตัดสินใจ ระหว่างสายการแพทย์นะครับที่จะไปต่อในมหาลัยกับทางสายดนตรีแน่นอนว่าที่บ้านก็อยากให้เรียนสายการแพทย์แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บังคับอะไรเลยก็ช่วงเวลานั้นก็เลย อธิษฐานพระเจ้าหนักมากๆพระเจ้าก็จะตอบผมในสดุดีบทที่104นะครับบ่อยมาก ข้ามีชีวิตอยู่ตราบใด ข้าจะร้องเพลงถวายพระเจ้า ขณะข้ายังเป็นอยู่ ข้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระเจ้าของข้า ต้องรีบโทรบอกแม่ ฮัลโหลแม่ สอบติดวสวแล้วคณะดนตรี
เฮ้ยติดแล้วเหรอลูก
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว รู้สึกว่าเนี่ยคือพระเจ้าตอบ แล้วผมก็เลือกที่จะตัดสินใจที่จะเล่นเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าแค่นั้นเลย
ช่วงตอนที่สุริยังเล็กมากๆเลยแหละ ไม่เขาเรียกอะไรมีอาการอ่ะเหมือนไม่สบายแล้วก็จะต้อง ไปโรงพยาบาล ทุกๆเดือนอะไรแบบเนี้ยจนไปแล้วก็ยังไม่ได้มีวิธีรักษาอะไรแน่ชัดตอนนั้นก็ทั้งป๊าป๊าหม่าม้าเฮโจ้ทั้งอาจารย์ที่โบสถ์พี่น้องที่โบสถ์เพื่อนๆในเซลล์ทุกคนก็ช่วยกันอธิษฐานเผื่อสุริ ก็พึ่งพาพระเจ้าอย่างเดียวแล้วเราก็ผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้เพราะว่าพระเจ้าช่วยอ่ะให้ เหมือนยกปัญหานี้ออกไปเลยอ่ะคือสุริก็คือหายเป็นปกติแข็งแรงดีทุกอย่าง
เราก็ได้รับพระคุณที่ยิ่งใหญ่จากพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่เขาก็หาย
ขอบคุณทุกคนที่อธิษฐานเผื่อซูริ ให้หายป่วย ตื่นเต้นที่พระเจ้ารักษาแล้วก็หายป่วยเลย นี้ก็แข็งแรง
ที่คิดว่าจะตอบแทนพระเจ้าได้ก็คือ ถ้าพระเจ้าจะใช้เราอ่ะก็จะมีเหตุการณ์นั่นแหละให้เราได้ทำสิ่งนั้นเพื่อพระเจ้าแล้วเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำเพื่อตอบแทนพระคุณพระเจ้าได้
มันกลายว่าในอนาคตต่อมาหรือในสิ่งที่ผมไม่รู้ในวินาทีต่อมา10นาทีต่อมาผมไม่รู้เลยแต่สุดท้ายแล้วความเชื่อที่ผมมีก็คือผมเชื่อว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมในชีวิตของผมให้ดีขึ้นและสูงขึ้นก็ถ้าไม่มีคริสตจักร JAISAMARN ทำให้รู้สึกถึง สูญเสียสิ่งสำคัญหรือสูญเสียบ้านที่เคย ได้ร่วมรับใช้ได้มีโอกาสที่จะได้แบบ เป็นท่อพระพรหนึ่ง ก็คงขาดสิ่งสำคัญไปครึ่งชีวิตได้
อยากให้ลองมาที่คริสตจักร JAISAMARN ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เราสามารถเป็นตัวเองได้ นี่คือ comfort zone ของเรา ที่แบบ happy ที่สุด
ให้แต่ละคนที่จะได้มีประสบการณ์โดยตรงจากพระเจ้าอะเหมือนอย่างที่คือของพี่มันก็จะไม่เหมือนกับคนอื่นไง